สวัสดีครับนิสิต ที่เรียนวิชาฟิสิกส์ทุกคนครับมาดูนักว่ายน้ำเขาว่ายน้ำในสระยาว50เมตรนะครับ ในเวลา20วินาทีแล้วก็ว่ายกลับใช้เวลา22วินาทีจงหาความเร็วเฉลี่ยในรอบไปรอบกลับแล้วก็รวมทั้ง2รอบนะครับ โอเคเจอโจทย์แบบนี้นะครับทำความเข้าใจโจทย์ด้วยวิธีการวาดรูปจะดีนะครับ เนี่ยวาดแผนภาพออกมาแบบนี้ อันนี้ก็น้ำ ใช่ไหมครับ อันเนี้ยกว้าง50เมตรเขาบอกยาวอ่ะ50เมตร ขาไปเนี่ยใช้เวลาไปเท่าไหร่นะ20วินาที ขากลับเนี่ย ใช้เวลา22วินาที นะครับ โอเคคราวนี้เขาถามหาความเร็วเฉลี่ยเราก็ต้องมีความรู้ก่อน ความเร็วเฉลี่ยคืออะไรครับความรู้เกี่ยวกับความเร็วเฉลี่ย v เท่ากับเดลต้า s ใช่ไหมหรือเดลต้า x ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ใน1มิติ เดลต้า x ส่วนเดลต้า t นั่นเอง นะครับอันนี้คือ v คือความเร็ว เพราะฉะนั้น เวลาเราจะมาทำคราวนี้ก็ยกมาใช้ความเข้าใจนะครับเอา v1 ก็แล้วกันเป็นขาไป v1 ก็จะเป็นเดลต้า x ส่วนเดลต้า t1 ใช่ไหมครับ เดลต้า x ก็จะเป็นขาไปนะสมมติว่ามันเป็นเวกเตอร์ขาไปถ้าเป็นบวกก็คือไปทางขวา แต่ให้ชัดเลยถ้าสมมติว่าอาจารย์ให้เป็นแกน i แกนนี้นะ ก็จะทำได้ 50i ใช่ไหมขาไป โดยเวลา 20 นะครับ50หาร20ก็ 2.50 ใช่ไหม 2.50 i นั่นเอง เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้ตอบ ขากลับคราวนี้ v2 นะครับ เดลต้า x มันขากลับนะมันมาทางลบ i นะครับ อาจารย์ก็จะได้ลบ 50i นะ ส่วน 22 นะ อันนี้กดเครื่องคิดเลข 2.27 นะครับ 2.27 เครื่องหมายลบเพราะว่ามันเป็นเวกเตอร์มันมาทางนี้ นะครับนี่คือความเร็วเฉลี่ย นะครับ เมตรต่อวินาทีอันนี้ตอบคราวนี้ ความเร็วเฉลี่ยรวม ความเร็วเฉลี่ยรวมถ้าเป็นความเร็วนะอันนี้แยกให้ดี ถ้าเป็นความเร็วเฉลี่ยรวมนะครับ ความเร็วเฉลี่ยรวมเดลต้า x ส่วนเดลต้า t เดลต้า x เป็น0นะเพราะว่าไปแล้วกลับ ใช่ไหม เดลต้า t เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะ20เป็น42ใช่ไหมแต่ก็ยังเป็น0อยู่ดีครับ ครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าเป็นอัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วเฉลี่ยนะครับไม่เหมือนกันนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเนี่ยความเร็วเนี่ยมันการกระจัดตัวด้วยเวลา แต่ว่าอัตราเร็วเฉลี่ยนี่คือการระยะทางหารด้วยเวลา นะครับระยะทางคืออะไร ก็คือ100ใช่ไหมเพราะว่าไป50กับ50หารด้วย42นะครับ อันเนี้ยอัตราเร็วตัวเนี้ยจะอยู่ที่ 2.38 เมตรต่อวินาทีอันนี้คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็แยกให้ดีก็แล้วกันอัตราเร็วหรือความเร็วนะครับ ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ